ก่อนที่จะหลับจะนอนให้สอนลูกสอนเต้าของตนไหว้พระเสียก่อนจะได้ขนาดไหนก็ตามอิติวิโสวสว,สวขาโตสุวติปโนโนเห็จแล้วก็ให้พากันนั่งภาวนาถาความสงบใจทำความสงบใจคืออะไรใจมันดีดมันดิ้นตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับเวลาระงับดับเครื่อง ความปรุงแต่งของใจต้อง,งระงับด้วยการหลับนอนถ้าทำมันชิดมากๆก็นอนไม่หลับนี่แหละเปิดเครื่องแล้วหลับไม่ลงก็คือใจมันมีความคิดปรุงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจึงต้องเอาธรรมเข้าเป็นเครื่องกล่อมใจให้มีความสงบล่มเย็นนะ <c oughs> เราไหว้พระทุกคนนะเราได้ไม่ใช่หรือคำ สอนของเจ้าที่เจ้าไปไหว้พระในเวลาหลับนอนทุกคขอบครัวเรือนให้พาลูกพาเจ้าของเราไหว้พระแล้วก็หลับนอนด้วยคําว่าพุทโธติดใจเวลาจะหลับนอนให้พุทโธพุทโธติดหัวใจจนกระทั่งหลับหลับไปด้วยความสงบล่มเย็นเป็นหลับเป็นมงคลอันนี้ไม่ใช่หลับแบบสัตว์ทั้งหลายนอนหลับมนุษย์นอนหลับให้มี ศาสนาติดตัวไปในขณะที่หลับเช่นพุทธโธธรรมโมหรือสังโฆก็ได้ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบุญบาปมีมาดังเดิมใครอย่าไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีคนใดที่ไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีคนนั้นเป็นคนที่ยาบหนามากที่สุดเลยตายแล้วก็จมอยู่ในนรกระที่่วาบาป ว่าบุญไม่มีนรกไม่มีลจะไปจมลงที่ว่าไม่มีนั่นแหละแต่เวลาจมลงไปแล้วมันสายเกินไปแก้ไม่ตกให้พากันแก้เสียตั้งแต่บัดน,นี้โดยความเชื่อถือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสตราค์เอกสอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญไม่นรกมีสวรรค์มีอันใดที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ดีให้ละเช่นบาปมีอย่าพากันทำบาป หาบตั้งแต่ความชั่วช้าละโมกมาเต็มหัวใจตายแลย้วจมลงในโลกก็เป็นเรื่องของเราเองละเพราะดับกรมของตนเพราะความดื้อด้านหันธรรมไม่เชื่อฟังคําสอนของพระพุทธเจ้าใครเชื่อคําสอนของผู้ดเจ้าก็ละบ,บบาปบําเพ็ญบุญบําเพ็ญกุศลท่านห้ามไม่ให้ทำบาปก็อย่าไปทำท่านสั่งสอนให้ทำ บุญธรรมกุศลก็ให้พากันทำบุญทำกุศลใ่นลใตนจะเป็นบุญเป็นกุศลเพราะใจดวงนี้ไม่ตายไม่เคยตายนะใจดวงนี้นะถึงจะไปตกนะโลกหมกไม้ตั้งกับตั้งกันก็ตามทุกขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกตามอำนาจแห่งกรรมหนักเบาของตนแต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้แล้วโลกนี้เป็นโลกอันนี้จังไม่เปลี่ยนช้าก็เปลี่ยนเร็ว แล้วก็เมื่อเคลื่อนย้ายออกมาจากนรกแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มนานี้แล้วก็ให้สร้างความดีเปลี่ยนความดีเข้าไปสู่ใจแล้วใจก็จะเป็นใจดีดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่สูญละใจดวงนี้เปลี่ยนจากชั่วมาเป็นความดีเปลี่ยนจากความสุขมาเป็นคาเปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความสุขความเจริญภายในใจของเราดังนั้นเวลาตายแล้วก็ไปสวรรค์ชั้นพรม นันตลอดถึงนี้ผ่านได้โดยไม่สงสัยพราะการสร้างบุญสร้างกุศลใส่หวัวใจตัวเองซึ่งเป็นของไม่ตายให้พากันจดจำเอาไว้นะ